นะครับ ก็ขออนุญาตหน้าจอแล้วกันนะครับไม่มีอะไรครับพอดีสายตาสั้นมองไม่ค่อยเห็น นะครับเดี๋ยวตามที่ได้รับฟังเรื่องของโปรไฟล์ Company Profile ไปเมื่อกี้นะครับจะขอสรุปสั้นๆนะครับเพื่อให้ใจความว่า ในส่วนของบริษัทขอนแก่นบริวเวอรี่ปัจจุบันเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งตามที่ทราบกันดีนะครับเราเป็น1ใน3ของบริษัทที่ผลิตเบียร์ในเครือของบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดนะครับโดยเฉพาะเราที่อยู่ในพื้นที่ของภูมิภาคตามนโยบายการกระจายการผลิตออกสู่ภูมิภาคนะครับซึ่งบริษัทเบียร์จริงๆเรามีอยู่3ที่นะครับที่แรกจริงๆเรามี4แต่ว่ายกเลิกไปที่หนึ่งคือที่โรงเก่าที่สามเสน นะครับที่บรบืออันนี้เรายกเลิกการผลิตไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีอีกโรงหนึ่งที่ปทุมธานี แล้วก็โรงใหม่สุดที่นครปฐมคือบางเลนนะครับแล้วเราก็อีกที่หนึ่งที่ขอนแก่นบริวเวอรี่นะครับนอกจากนั้นเราก็มีการกระจายโรงงานผลิตโดยเฉพาะในส่วนของโรงงานผลิตโซดาและน้ำดื่มแต่ไม่ได้ผลิตเบียร์นะครับก็กระจายตามภูมิภาคเช่นภาคเหนือภาคใต้แล้วก็ภาคกลางนะครับ สำหรับบริษัทขอนแก่นบริวเวอรี่นะครับเราจดทะเบียนเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2537 นะครับก็มีทุนจดทะเบียนอยู่ 1,300 ล้านบาท นะครับแล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นคนไทยอยู่ 99.9 ก็ที่เหลือก็จะเป็นชาวต่างชาติอยู่นะครับอยู่ประมาณ 0.1% ครับ พื้นที่ทั้งหมดเรามีพื้นที่นะครับ รวมเบ็ดเสร็จเรามีอยู่พื้นที่ประมาณ 1,279 ไร่ นะครับแต่ว่าส่วนแบ่งพื้นที่ออกเป็น2ส่วนด้วยกันคือส่วนหนึ่งคือส่วนพื้นที่ที่ผลิต นะครับเป็นโรงงานผลิตที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมในการผลิตนะครับซึ่งจะประกอบด้วยพื้นที่ตัวอาคารพื้นที่โรงล้างขวดนะครับพื้นที่ระบบบำบัดแล้วก็พื้นที่ เวทแลนด์นะครับจะมีพื้นที่รวมๆกันเกือบ400 ไร่นะครับส่วนพื้นที่ที่เหลืออีกประมาณเกือบ900 ไร่ก็จะเป็นพื้นที่สนามกอล์ฟแล้วก็พื้นที่ สีเขียวต่างๆนะครับในสนามกอล์ฟเรามีสนามกอล์ฟที่ทุกท่านอาจจะรู้จักสิงห์ปาร์คนะครับไม่แน่ใจว่า เคยได้ลองฝีไม้ฝีมือหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นสนามกอล์ฟระดับ amateur นะครับ ก็ ถ้ามีเวลาอยากให้ชวนนะอยากให้เชิญชวนมาลองตีนะครับ ครับสำหรับพนักงานนะครับพนักงานเรามีข้อมูลถึงวันที่ 1 ตุลาคมนะครับเรามีพนักงานนะครับเรามี outsource เนื่องจากว่าเรามีการจ้าง outsource ส่วนหนึ่งมาทำงานกับเราด้วยแล้วเรามี เด็กนักศึกษาในโครงการเด็กวิว คือเรารับเด็กมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์แต่ว่าใฝ่ที่จะเรียนต่ออันนี้เราให้ทุนการศึกษานะครับแล้วก็ให้ทำงานกับเรา เราจ่ายค่าจ้างแล้วก็เขาก็เรียนเสาร์อาทิตย์ ใช้ระยะเวลาอยู่2 ปี
ถ้านั่ง
นะครับพอจบออกมาเขาก็ได้วุฒิปวสเหมือนกับ
ถ้านั่งทาง ถ้านั่งตรงพี่เก๋ได้พอดีเลย
สถาบันการศึกษาทั่วไป นะครับอันนี้เรา
อืมใช่แล้วนั่งหลับ
มีด้วยกันสำหรับเด็กนักศึกษาวิวเรามีทั้งหมดอยู่ตอนนี้มีอยู่38แล้วก็แผนว่าปีหน้าเราจะรับเพิ่มบางส่วนนะครับ
อืม ตัวใหญ่เลยดู อยากไป อยาก
นอกจากนั้นเองเราก็จะมีพนักงานที่เป็นสังกัดบริษัทขอนแก่นบริวเวอรี่เองนะครับอยู่ประมาณ 628 คน
หวัง
นะครับแล้วก็มี outsource ที่เราใช้งานบางอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ฟังก์ชันในการผลิตมากเป็นงาน support นะครับก็จะมีจำนวนอยู่เกือบ200 คนนะครับซึ่งงาน outsource ก็จะมีเช่นพนักงานทำความสะอาดพนักงานดูแลสวนแล้วก็พวกพนักงาน ขนส่งสินค้าแล้วก็เจ้าหน้าที่รปภ.นะครับอันนี้เรา outsource นะครับ ผลิตภัณฑ์เบียร์ที่เราผลิตณตอนนี้นะครับตอนนี้เราผลิตเบียร์อยู่2แบรนด์ด้วยกันคือลีโอแล้วก็เบียร์สิงห์นะครับเบียร์สิงห์จริงเราเริ่มมาผลิตที่นี่เมื่อก่อนเราก็ผลิตเบียร์สิงห์นะครับตอนที่เริ่มตั้งโรงงานตั้งแต่ปี39เนี่ยเราก็ผลิตเบียร์สิงห์อยู่รายแรกนะครับแต่ว่าหลังจากยอดที่มัน drop ลงนะครับเราก็ยกเลิกการผลิตเบียร์สิงห์ไป แล้วก็มาผลิตอยู่พักหนึ่งในช่วงปีน้ำท่วมแต่ว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆช่วงที่โรงงานปทุมกับบางปทุมโดนน้ำล้อมนะครับ ตอนนั้นผลิตเบียร์สิงห์ไม่ได้เราก็เลยช่วยผลิตเบียร์สิงห์หลังจากปี54 54 55นะครับเราก็มาเริ่มผลิตเบียร์สิงห์อีกทีเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับยังไงก็ขอรบกวนให้ลองชิมเบียร์สิงห์ขอนแก่นด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนลีโอก็น่าจะทราบกันดีนะครับเราเป็นเจ้าแรกที่ผลิตลีโอ นะครับตั้งแต่ปี 1998 เป็นต้นมานะครับแต่หลังจากที่มีการลีโอมันเจริญเติบโตขึ้นมาสัดส่วนการตลาดเรามากขึ้นแล้วก็มีการ ขยายโรงงานที่ส่วนกลาง คือที่บางเลนแล้วก็ move ลีโอไปผลิตที่บางเลนด้วยบางส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นลีโอที่ผลิตที่ขอนแก่นเนี่ย ตอนนี้ในส่วนใหญ่แล้วก็จะ support เฉพาะพื้นที่ในภาคอีสานเป็นหลัก นะครับก็อาจจะมีภาคตะวันออกบ้างภาคกลางบางส่วนบ้างแต่ main หลักก็อยู่ที่ภาคอีสานนะครับ ในส่วนของ non แอลกอฮอล์ที่นี่เราผลิต อยู่2ตัวด้วยกันก็คือน้ำดื่มขวดแก้วนะครับแล้วก็โซดาคืนขวด นะครับ จาก มาตรการต่างๆหรือว่า นโยบายต่างๆนะครับในการบริหารจัดการธุรกิจเรานะครับ ก็เพื่อให้การันตีว่าเราสามารถ บริหารจัดการเป็นไปตามนโยบายนะครับก็ทำให้เราได้รับการรับรองมาตรฐานต่างๆในระบบสากลนะครับแล้วก็รางวัลต่างๆนะครับในเรื่องของระบบคุณภาพนะครับ เรามีนโยบายนะครับว่าเรา พร้อมที่จะประกันความพึงพอใจให้กับลูกค้านะครับในด้านความ ปลอดภัยของผลิตภัณฑ์แล้วก็เรื่องการบริการนะครับโดยมี คำร้องเรียนของลูกค้าก็ต้องเป็นศูนย์นะครับ ทำให้เราได้รับการรับรองมาตรฐานด้านคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็น ISO 9001 เวอร์ชัน 2015 นะในเรื่องของมาตรฐานระบบการบริหารคุณภาพนะครับ เรื่องของ Good Hygiene Practice หรือว่า GSP S แล้วก็ HACCP นะครับเป็นมาตรฐานการรับรองการวิเคราะห์จุดอันตรายและจุดวิกฤตในการควบคุมกระบวนการผลิตอาหารนะครับ ในด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมเรามีนโยบายนะครับว่าเราจะมุ่งมั่นการจัดการบริหารสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่าที่สุดตามหลัก 3R ตามที่ได้รับฟังมาแล้วเมื่อกี้นะครับไม่ว่าจะเป็น reduce reuse แล้วก็ recycle นะครับภายใต้หลักการบริษัทชุมชนและสิ่งแวดล้อมต้องอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนนะครับ ทำให้เราได้รับการรับรองนะครับมาตรฐานระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ISO 14001 เวอร์ชัน2015 เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นเองเราได้รับการรับรองตัว Carbon Footprint ของผลิตภัณฑ์แล้วก็ Water Footprint ของผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ เราได้รับรางวัล Green Industry ของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวระดับ 3 ก็ปีหน้าเราตั้งใจว่าเราจะขอระดับ 4 นะครับจริงๆมันมีอยู่ 5 ระดับนะครับตอนนี้เราได้ที่ระดับ 3 มานะครับ เราได้รับรางวัลธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมด้านต้นแบบการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโรงงานสีเขียวจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ 3R นะครับ นอกจากนั้นเราได้รับรางวัล Zero Waste to Landfill นะครับ เป็นรางวัลที่เกิดจากการใช้ประโยชน์จากของเสียได้ทั้งหมดนะครับจากโรงงานกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ด้านการจัดการพลังงาน เรามีนโยบายนะครับการบริหารจัดการพลังงาน เพื่อการปรับปรุงและพัฒนาระบบการจัดการพลังงานนะครับรวมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพนักงานนะครับภายใต้กิจกรรมการอนุรักษ์พลังงานภายในบริษัทนะครับเพื่อให้เกิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่องและก็ยั่งยืนนะครับ ทำให้เราได้รับรางวัล Thailand Energy Award ปี 2012 นะครับเป็นโครงการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนที่ไม่เชื่อมโยงกับระบบสายส่งไฟฟ้า Off Grid นะครับจากกระทรวงพลังงานนะครับ ด้านการบริหารการจัดการเรื่องความปลอดภัยชีวอนามัยและก็สภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับเราให้ความสำคัญต่อชีวิตสุขภาพและก็ทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นของพนักงานผู้รับเหมาหรือผู้มาติดต่อนะครับ ให้ไม่มีอุบัติเหตุโดยมีเป้าหมายว่าอุบัติเหตุถึงขั้นหยุดงานต้องเป็นศูนย์นั่นคือเป้าหมายเรานะครับ ทำให้เราได้รับการรับรอง ISO 45001 เวอร์ชัน2018 นะครับเป็นระบบการจัดการชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับ เราได้รับรางวัลสถานกิจการ ต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยชีวอนามัยและก็สภาพแวดล้อมในการทำงานระดับประเทศก็ปีนี้เป็นปีที่ 6 ติดต่อกันนะครับ ด้านแรงงานสัมพันธ์และก็สวัสดิการนะครับเราได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติสถานประกอบการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการระดับประเทศปีนี้เป็นปีที่ 7 ติดต่อกันแล้วนะครับ เราได้รับรางวัลสนับสนุนคนพิการนะครับเรามีการรับคนพิการมาทำงานกับเราด้วยนะครับ ครับนี่คือประวัติของบริษัทหรือว่าข้อมูลของบริษัทโดยคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ในลำดับถัดไป